พิกุลทั้งหลายโทษห้าประการนี้มีอยู่ในบุคคลผู้พูดมากห้าประการเป็นชนไหน 1. จะพูดเท็จ 2. จะพูดสออเสียดสออเสียดก็คือพูดยุยงให้คนแตกกัน 3. จะพูดคำหยาบ 4. จะพูดเพ้อเจ้อหเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบนัตินรก พิกุทั้งหลายโทษห้าประการนี้แลมีอยู่ในบุคคลผูพ้พูดมากพิกุทั้งหลายอน,นิสงฆ์ห้าประการนี้มีอยู่ในบุคคลผูพ้พูดพอประมาณห้าประการเป็นจะไหนหนึ่งไม่พูดเท็จสองไม่พูดสอเดเสียดสามไม่พูดคำหยาบสี่ไม่พูดเพ้อเจอ้อห้าเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ <c oughs> พิกุทั้งหลายอน,นิสงฆ์ห้าประการนี้แหละ